ออกไหม
อ๋อไม่เป็นไรอ๋อได้เอาได้ออก
อ่ะ ออนายอัก
สามกับแปดค่ะ
สามกับแปดสามคำว่า Overdrive ครับ
โอ้
แปดคำว่าสร้อยอัจนาจักระ
ฮะ
ฮะ
คือหนูต้องจำให้ได้ก่อนอย่างแรก สร้อยอนันต์จักระ
จักระ
สร้อยอัจ
สร้อยอัก
มันเป็นสร้อยในละครครับ
นาจักระ
สร้อยอักนาจักระไม่ใช่อ่ะสร้อยอะไรนะสร้อยอักนาจักระ
อ่าประมาณนั้น
ถูกปะคะพี่
ใช่ครับถูกถูกนะอ่ะ
ไม่ถูกอ่ะสร้อยอักนาจักระ
อ่า
อ่ะต่อไป
เออ
คนที่ต้องโอนให้ออกกันอีกนะ
โอเค
อนายอักอนายอัก
อ่ามิงเอ๊ะใครอ่ะ
ฟ้าฟ้าฟ้า
ฟ้าเลขอะไรครับ
อ่าสองสามค่ะ
สามพี่เอาไปแล้ว
อ้าวสองสี่สองสี่
สองสี่เหรอ
มีสมาธิสุดๆประมาณ
สองคือกะละมังครับ กับคำว่าปลาวาฬเพชฌฆาต
สร้อย
อ๋อ
เหลือใบเตยกับมิโกะไป
อักนาจักระ
ยิงฉุบเนาะ
จุกครับ
ยิงชุบ
อ่า
ก็คือเรียงเวอร์
เตยเอาเตยขอเลขเจ็ดค่ะ
เลขเจ็ด
แล้วมันมีอีกเหลือที่เหลืออะไรบ้างนะคะ มีหนึ่งใช่ไหมเอาหนึ่งกับเจ็ดค่ะ
หนึ่งคือมิวยูครับ
อะไรนะ
มิวยู
มิวยูโอเค
สองคือเอ้ยเจ็ดคือคนบท
เหมาะกับคำนี้เราน้อง
เหมาะกับหนูมากคำนี้โอเค
โอเคครับเราส่วนมิโกะนะครับเหลือคำว่าไอย่าแล้วก็หยุมหัวครับ
โอเค ไอ้ยาก
เป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องยาวๆใช่
เอาเป็นนิทานเลย
เราแบบสิบนาทีแล้วค่อยใส่คำก็ได้
เอ้ย เรามีเวลาเยอะใช่ไหม
ยาวไปอ๋อ
เอาเป็นใครดีนะเนื้อเรื่องคือเนื้อเรื่องมันต้องมีตัวละครใช่ไหม เอาไม่ เอ่อไม่ต้องมีหลักการเลยเหรอ
ไม่ต้องมีหลัก
อยากเล่าอะไรก็เล่า
อ่ะก็คือวันหนึ่งพี่ทีมเดินเข้าไปในร้านทองแล้วเข้าไปเจอสร้อยอัจนาจักระ
ตลกตลก
เราก็แบบว่าเฮ้ยซื้อดีไหมวะซื้อดีไหมวะแต่ว่ามันแพงไงก็เคยลังเลแล้วว่าซื้อดีไหมสรุปซื้อแล้วพอซื้อเสร็จใช่ไหมเราก็แบบเอ้ยมีสร้อยแล้วแต่เราไม่มีรถมันจะไม่ได้ก็คือเดินไปที่โชว์รูมรถต่อแล้วก็ไปซื้อรถแต่ว่าแบบมันไม่มีแรงใจจะขับเลยอะก็เลยต้องหาเพลงฟังก็คือวันนั้นก็เลยได้เพลง Overdrive ซึ่งทำรู้สึกแบบซิ่งมากแล้วก็ทำให้แบบใส่สร้อยสร้อยไปด้วยแล้วก็ขับรถไปด้วย
ก็ พี่ทีมนะคะก็ขับรถไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วพี่ทีมก็แบบเอ้ยนึกขึ้นมาได้ว่าเอ้ยเนี่ยที่บ้านเราอ่ะยังไม่มีปลาวาฬเพชฌฆาตเลยก็อยากเลี้ยงก็รู้สึกว่าแบบเออเราไปหาซื้อดีกว่าแล้วพี่ทีมก็ขับรถไปที่จตุจักร ใช่แล้วพี่ทีมก็เดินเดินไปก็ไปเจอกระมังเฮ้ยในนั้นมันมีปลาวาฬเพชฌฆาตอยู่ พี่ทีมก็แบบเอาเลยเท่าไหร่คะแบบถามคนขายเลยว่าเท่าไหร่แบบกี่ล้านบาทก็ซื้อแล้วพี่ทีมก็ได้ซื้อมาแล้วก็แบบขับรถกลับบ้าน
อืม
และทีนี้พอพี่ทีมขับกลับบ้านมาก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเอ้าวันเกิดมิวยูเพิ่งผ่านไปนี่นาก็เลยว่าจะเอาปลาวาฬเพชฌฆาตไปฝากมิวยูเป็นของขวัญวันเกิดใช่ทีนี้พอพี่ทีมคิดได้ก็เลยไปหามิวยูเลยแล้วก็เอาของไปให้แล้วมิวแล้วทีนี้พี่ทีมก็เห็นมิวยูทำหน้าทำไมทำไมมิวยูทำหน้าแบบเศร้าๆดูทำหน้าแบบโมโหอะไรหรือเปล่ามิวบอกอ๋อโมโหคนบด จบค่ะ
เอามีมี
ต่อค่ะ
สองไหม โอเคค่ะ ซึ่งพี่ทีมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซื้อปลาวาฬเพชฌฆาตมาตัวเดียวค่ะ พี่ทีมก็ซื้อปลาวาฬเพชฌฆาตไปให้ไอย่าด้วย เพราะว่าเห็นว่าไอย่าน่าจะแบบเหมาะกับปลาวาฬเพชฌฆาตค่ะ แล้วพี่ทีมก็ทำการขับรถนะคะ แล้วก็ฟังเพลง Overdrive ไปด้วย อ่า ซิ่งไปหาไอย่าค่ะที่บ้าน สรุปพอไอย่าเห็นของขวัญที่พี่ทีมให้เป็นปลาวาฬเพชฌฆาตนะคะ ไอย่าก็รู้สึกแบบอยากจะหยุมหัวพี่ทีมมากๆเลยซื้ออะไรมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แบบเศร้ามากเลย
นึกว่าจบที่อายะจะอยู่หัว